13 กันยายน 2565 ยังคงเป็นที่น่าสนใจสำหรับการเสนอแจกเงินผู้สูงอายุเงินบำนาญคนละ 3,000 บาท ด้วยการยกเลิกเงิน 600 ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับทุกคนหรือไม่ ฟังด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ สุดารัตน์แจ้งชัดๆ ผู้สูงอายุควรได้ 3,000 บาท 600 ที่ได้รับกันอยู่ควรยกเลิกไป เพราะว่าตอนนี้ข้าวของแพงไม่พอต่อการดำรงชีวิตในทุกวันนี้ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดต่างๆ คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย เตรียมผลักดันเงินบำนาญ 3,000 บาท ให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป รับเลยคนละ 3,000 บาท เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุทุกท่าน มีเงินไว้ใช้สอย พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ต้องเป็นภาระให้กับลูกหลาน และเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดข่าวสาร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วันด้วยนะคะ คุณหญิงสุดารัตน์ได้เปิดเผยเรื่องนี้ว่า ดิฉันได้ติดตามการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นการศึกษาเรื่องแนวทางการเสนอกฎหมายบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ โดยเห็นว่าร่างรายงานดังกล่าวนี้ มีเนื้อหาสาระไปในทิศทางเดียวกันกับนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาท ที่พรรคไทยสร้างไทยได้นำเสนอ และประกาศเป็นนโยบายเกือบ 1 ปีแล้ว ซึ่งหลักการและแนวคิดดังกล่าวมีเหตุผลและความจำเป็น เพราะประเทศไทยเป็นกำลังพัฒนาประเทศแรกของโลกที่ก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุสมบูรณ์แบบเต็มขั้นในปี 2565 และคาดว่าประเทศไทยจะขยับขั้นเป็นสังคมสูงอายุแบบสุดยอด หรือมีสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุประมาณ 20% ในปี 2574 ดังนั้นดิฉันและพรรคไทยสร้างไทยจึงเสนอนโยบายบำนาญประชาชนดังกล่าว เพื่อเป็นเครื่องมือเตรียมการรองรับสังคมสูงวัย โดยเราต้องดูแลผู้สูงวัยให้แข็งแรง ซึ่งจะปล่อยให้ประเทศไทยมีแต่คนแก่ที่อ่อนแอและยากจนอย่างในปัจจุบันไม่ได้ เพราะจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลผู้สูงวัยของรัฐและครอบครัว ตลอดจนจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างยิ่ง เพราะคนทำงานหารายได้จะลดลง พรรคไทยสร้างไทยจึงออกแบบนโยบายบำนาญประชาชน เพื่อแก้ปัญหาสังคมผู้สูงวัย ด้วยนโยบายจะสามารถแก้ไขปัญหาและสร้างประโยชน์ได้ถึง 4 อย่าง คือ 1. ผู้สูงอายุมีเงินเพียงพอต่อการยังชีพ 2. ผู้รับบำนาญประชาชนจะมีหน้าที่ในการสร้างสุขภาพให้แข็งแรง โดยรัฐจะจัดให้มีโปรแกรมในการสร้างสุขภาพผ่านศูนย์สุขภาพชุมชน โดยมีการตั้งเป้าหมายและลดโรคไขมัน ความดัน เบาหวาน และมีโปรแกรมการฝึกสมองกล้ามเนื้อ 3. ลดภาระลูกหลานในการเลี้ยงดูผู้สูงอายุ 4. เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้นตัวได้ เพราะเป็นการใส่เม็ดเงินเพื่อเพิ่มกำลังซื้อ จะเกิดกำลังซื้อมหาศาลให้กับเศรษฐกิจฐานรากขับเคลื่อนได้ ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวดีขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น รัฐบาลก็สามารถเก็บภาษีได้มากขึ้น และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ